เก็บ6ให้ดูหน่อยครับคุณเป็ดทีมันมี5ตัวไอ้บ้า
ทันเฉย
ทันเฉยโซอัมโซโอม Channel บอกทันเฉย
ทันเฉยทันเฉย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อโซอมค่ะส้มโอค่ะ
โซอมส้มโอ
ใช่ค่ะใช่โซอมที่แปลว่าส้มโออะค่ะ
โซอมที่แปลว่าส้มโอโอ้ยชื่อคล้ายๆผมเลยครับ
พี่ชื่อว่าอะไรอะคะ
ผมชื่อโซเซครับโซเซ เบอร์อะทำไมเราต้องเข้ามาตอนเราเบอร์ด้วยอะนี่เรานอนน้อยมากเลยอะโอ้ย stream ด้วย
วันนี้ก็เบลอเหมือนกันค่ะแต่ว่าเบลอว่ารักแถบอะค่ะ
เบอร์ เฮ้ยเบอร์
แต่ว่าเบลอว่ารักแถบอะค่ะเบลอว่ารักแถบอะค่ะเบลอว่ารักแถบ
เขาโบ๊ะบะด้วยว่ะ สวัสดีครับอุ้ยผมชอบผู้หญิงตลก
ชอบผู้หญิงตลกเราชอบโซอมไหมคะชอบผู้หญิงตลกเราชอบโซอมไหมคะ
อุ้ยหยอดด้วย
จริงๆอยากจะบอกว่า
อ่ะไปเลยหนูเล่นแค่ ว่า
หนูเป็นคนที่เล่น carry โหดกว่าเดอะเป็ดอะ
จริงเหรองั้นโชว์เลยงั้นหนูส้มโอหนูโชว์เลย
เอ้ยเดี๋ยว วันนี้หนูเบลอเบลอวันนี้หนูเบลอเบลอเอาไว้วันหลังแล้วกันนะคะ
โอ้ยคนดู
โอ้ยวันนี้คือเบลอจริง
เขาน่ารักเขาน่ารักฮะ
น่ารักก็รักสิคะน่ารักก็รักสิคะ
โอ้
มีแต่คนบอกว่าน่ารักแต่ไม่มีคนบอกว่ารักเลยอะ
ย ก็ทำให้รักสิครับ มาลุยกันส้มโอต้องพาผมชนะนะ ห้ามพาแพ้นะอยู่ๆก็มีสาวมาแบกว่ะเฮ้ยคนดูครับไม่ใช่ว่างานว่างี้นะเว้ยคุณดูลองคิดดูนะผมก็ stream ของผมอยู่ดีๆอะแต่ถึงขั้นแบบผู้หญิงอะ stream อยู่สตรีมเมอร์มาแบบดักเข้าห้องจนทันน่ะผู้หญิงเขามีใจผู้หญิงเขามีใจ ว่ามีใจชัวร์มีใจชัวร์มีใจชัวร์คนดูผมแค่นี้
ส้มก็ว่ามีนะคะต้องมีแน่ๆเลย
เดี๋ยวอย่าพึ่งสิเราต้องแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินสิ
ใช่ค่ะต้องมีแน่
ไปลุยกัน
ๆเดี๋ยวนะ
เอ้ยทำไมคุณสนใจคนอื่นนะ คุณสนใจคนอื่นอ่ะคุณไม่สนใจผมฮะ
อันนี้
ผมอยากให้คุณแบบ
ถ้าไม่สนใจเราจะเข้ามาหาเหรอคะ
<laughs> ผู้หญิงเขามีใจ
เขินจนจะลงไปอยู่ใต้โต๊ะแล้วนะตอนเนี้ย
เขินไหมไม่ต้องเขินครับทำตัวตามสบายทำตัวตามสบายทำตัวตามสบายคิดซะว่าเล่นกับแฟนแล้วกันชิล
อุ้ยไม่เคยมี moment แบบนี้พอดีเลยค่ะ
จริงเหรอไม่แบบไม่เคยแบบมี moment เล่นเกมกับแฟนอะไรเงี้ยไม่มีเหรอ
ใช่ ไม่มีค่ะไม่มีแฟนค่ะ
เอางี้เคยดูหนังเรื่องอันนี้ป่ะแฟนเดย์ป่ะ
อ๋อแฟนเดย์แฟนกันวันเดียวเหรอคะ
ใช่อันนี้เราแฟนเกมแฟนกันแค่เกมเดียว เรามาทดสอบก่อนทดสอบการเป็นแฟนกันสักเกมหนึ่งแฟนเกมแฟนกันแค่เกมเดียว
อ๋อ กระต่ายกระต่ายจะแตกแล้ว
เตงมันจะแย่งเขา เตงเล่นได้เตง
เขาตันให้นะเดี๋ยวเขาตันให้
เอ้ยสุดยอดเลยเตง เตง
อุ้ย skin ตัวเองน่ารักจังเลยค่ะ
จริงเหรอแต่เขาว่าตัวเองน่ารักกว่า skin อีกนะ
โอ้ยเขินเด้อ
ผู้หญิงเขามีใจ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเขาขอตั้งสติแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้เตง 1-6 แล้วเตง แต่ว่าเราต้องสู้ได้เตงเคยได้ยินป่ะที่เขาบอกว่าความรักอะ
ได้ยินว่าอะไรคะ
ชนะทุกอย่าง
อืมได้ค่ะ
เตงเคยได้ยินสุภาษิตนี้ป่ะ
ค่ะได้ยินสุภาษิตว่าอะไรคะ
ขี่ช้างจับความรัก
เขาไม่ได้ขี่ช้างจับตั๊กแตนไม่ใช่เหรอคะตัวเอง
เตงเคยได้ยินครับสุภาษิตนี้ป่ะ
ตัวเองโดนเขาปาโดนตัวเองมันล้าง
เข็นความรักขึ้นภูเขา
ตัวเองเขาฆ่าได้แล้วตัวเองตัวเอง
เตงเขาไม่ไหวแล้ว
มีใครมาช่วยล่างได้ไหมคะ
เขาอยากช่วยตัวเองมากเลยอะไม่ใช่ หมายถึงเขาอยากจะไปช่วยตัวเองไม่เชื่อไอ้พูดยังไงให้มันดู
<laughs> มันดูแปลกๆนะคะตัวเอง
เขาอยากจะช่วยเตงมากเลยอะ อันนี้แล้วกัน
เขาคิดดีไม่ได้เลยอะตัวเอง
เตงอย่านึกภาพตามสิเตงอย่าจิตใจอกุศล
<laughs>
เตงตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเตง เตงระวังซ้ายนะ
โอเคค่ะ ตัวเองอะไรแหละวังข้างหลังฟอเรนเข้านะ ข้างหลัง
บอกเลยไม่มีใครฆ่าเขาได้หรอก
ฟอเรนเข้าข้างหลัง
คนที่จะฆ่าเขาได้มีแค่เตงคนเดียวแหละแต่เตงไม่ต้องฆ่าเขาด้วยมีดหรือปืนอะไรนะเพียงแค่เตงบอกว่าไม่รักอะเขาก็ตายตรงนั้นแล้วล่ะ
โอ้
10 ต่อ 15 ห่างกัน 5ตัวเองเอ้ยการเงินพอๆกันต่างกัน300เตงเรามีหวังเราจะเอามันให้ยับเตงเอามันไหม
เขาอยากฆ่าซานิสมากเลยอะ เอามันไหม
เตงเอามันไหม
เอามันค่ะ
โอ้หมายถึงเอามันกันเถอะ เอามันกันเอามัน
หมายถึงไปเอามันค่ะไปฆ่ามัน
ใช่ไปฆ่ามันเอ้ย เราโฟกัสป้อมกันเตงต้นไม้มันขึ้นมานะเตงเล็ง mage ได้ปะ mage
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนคอสวยมากเตง
เฮ้ย ครูเดาครูเดาโอ้เดี๋ยวสนิทเออเดี๋ยว
เตงระวัง อย่าทำ ไอ้ตานิดมึงบังอาจมากเกินไปแล้ว
เขาโดนสนิท
เฮ้ย
มันกระโดดใส่เขาคนเดียวเลยอะ
เขาจะแก้แค้นให้นะ เตงมึงทำอะไรเมียกูโอ้ มาเลย
เราดูเก่งๆไปไหมอะ
เราดูเก่งๆกันนะเราเปลี่ยนมูดไหม งั้นเอางี้
<laughs>
เราเลิกกันเถอะเราเลิกกันเถอะเราเป็นพี่น้องกันดีกว่าเนาะ
เราเลิกกันเถอะได้ค่ะ
หรือเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเป็นเพื่อนกันดีกว่าเราว่าพี่น้องเดี๋ยวมันดูเก่งๆอีกมีพี่มีน้องอีกเมื่อกี้เราเป็นแฟนกันแล้วมันเก่งว่ะเว้ยเราเลิกกันละตอนนี้เราเป็นเพื่อนกัน
ขึ้น ใช่ใช่
ถึงแม้เราจะเลิกกันไปแต่ความสัมพันธ์เรายังดีอยู่โอเคปะ
เฮ้ยเราเพื่อนกันแล้วอะไรมันดูดีขึ้นนะ ได้สองป้อมแล้วนะป้อมแตกสองป้อมแล้วนะเอ้ย
สงสัยดวงเราไม่สมพงษ์กันว่ะดีละงั้นเราเป็นเพื่อนกันดีละ
สุดยอด แต่เราเสียใจนะ
เฮ้ยเสียใจทำไมบางอย่างมันก็แบบว่าเพื่อความสัมพันธ์ที่ดีกว่าไงคือคนบางคนน่ะ
ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
คนบางคนมันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะ คือคนใช่คนบางคนไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะรักกันคนบางคนเกิดมาเพื่อแอบแซบกันเฉยๆก็ได้
รักกันใช่ไหม อ้าว
โอ้โหซานิด
เฮ้ยสนิทสนิท เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฟอร์เรนเหมือนมันจะหลุดปะ
เฮ้ยเฮ้ยฟอเรนหลง
โอ้ไม่ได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 ้
ฟอเรนหลงหลงหลง
ไม่ได้ไม่ได้ปะวะ ไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ ได้ฟอร์เรนพอแล้ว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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นระวังแสง
ได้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  เมดเมดเมดได้เมดได้
สวย สวยมันเหลือยอนตัวเดียวอ่ะ สวยยอนแตกแล้ว
แตกหมดแตกหมดแตก
เออ
แตกหมด
เออข้างหลังซาดิสตัวเดียว
เฮ้ยสนิทสนิทหลงมา
เร็วเตงเอ
โอ้โอ้
อข้างหน้ามันคือชัยชนะเตง ชัยชนะอยู่ข้างหน้า
ในบอกว่าเราเลิกกันแล้ว
เราเลิกกันเถอะเลิกกันเถอะกลับมาคบกันแป๊บนึงมันติดปากตอนนี้มันติดปากหรือว่านี่มันคือพลังแห่งความรักคือพลังแห่ง
เขาหลอกให้เราเลิกกันไปเพื่อให้เราคิดถึงกันหรือเปล่า
อาจจะใช่คือเราต้องมีที่ว่างให้กันนะเตงจบเลยเตงจบเลยเตงจบเลย เตงตีป้อมเตง
เขาฆ่ามันก่อนได้ปะโอเคเขาจบเลยเขาจบแล้ว
เตง ในที่สุดเราก็ชนะได้ ว่าจบเกมแล้วว่าเตงจ๋าจบเกมแล้วเราก็ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วดิ
งั้นเรากลับมาคบกันใหม่ได้ไหมอะงั้นเรากลับมาคบกันใหม่ได้ไหมอะ
ผู้หญิงเขามีใจมีใจชัวร์มีใจชัวร์ เตง
ค่ะ
ได้ยินปะ
ได้ยินค่ะ
หมายถึงกับเสียงหัวใจเขาอะได้ยินปะ อ๋อรู้สึกแบบวิวอยู่ว่ารู้สึกวิววิวที่หัวใจ
อ้าว หลงอะไรหลงได้อะแต่ถ้าเกิดหลงเข้ามาในใจไม่ให้ออกไปแล้วนะ
เอ้ย ผู้หญิงเขามีใจเตงก้าวแรกไม่เป็นไรอะแต่ถ้าก้าวมาในใจก็ไม่ให้ออกไปเหมือนกันนะเตง
โอ๊ย เดี๋ยว
โอเค
คือจะบอกว่าตอนนี้เก็บอาการได้อยู่แล้ว
โอเคครับเดี๋ยวขอบคุณน้องส้มโอมากนะครับที่เข้ามาเล่นสร้างความสนุกกันขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะที่มาเล่นด้วยกันขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่นะสวัสดีครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ก็ฝากติดตามเพจน้องโซอ้มด้วยนะครับโซอ้ม Channel นะครับน้องน่ารักดีนะก็เพิ่ง stream นะครับก็ใครอยากจะไปดูของสวยๆมาก็ไปดูได้นะครับผม นี่เดอะเป็ดหรือละหน้าเตงเตงเตง คนดูครับเมื่อกี้เป็นการแสดงนะแสดงสมจริงมากแสดงเนียนกิ๊บ เรามาเล่นกันต่อดีกว่า ผมจะเห็นสาวดีกว่าคนดูได้ไงวะใช่ไหม เออ โอ้ยคนดู
โอ้ยวันนี้คือเบอร์จริง
ดูเขาน่ารักเขาน่ารักคุณดูลองคิดดูนะผู้หญิงอะ stream อยู่สตรีมเมอร์มาแบบดักเข้าห้องจนทันน่ะผู้หญิงเขามีใจเพียงแค่เตงบอกว่าไม่รักอะเขาก็ตายตรงนั้นแล้วล่ะ ผมจะเห็นสาวดีกว่าคนดูได้ไงวะ ไม่ได้ไม่ได้ปะวะ ไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้ ได้ฟอร์เรนพอแล้ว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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นระวังแตก
ได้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  เมดเมดเมดได้เมดได้
สวย สวยย้อนแตกแล้ว
แตกหมดแตกหมดแตก
เออ
แตกหมด
เออไปข้างหลังตาดิดตัวเดียว
เฮ้ยซานิหลงมา
เร็วเตงเออ
โอ้โอ้